สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องป้องปายอยู่ต่างแขวงต่างเมืองเนาะมื้อนี้ มื้อเช้านี้นี่ตอนหกโมงได้ยินแต่เสียงตีโป่งพี่น้องจ๋า เนาะ อืม เขาเจ้าก็ยังใช้ฟืนอยู่เนาะ ก่อนอื่นขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะที่จองอันโรงแรมให้นอนสามห้องพี่น้องจ๋า นอนอยู่ชั้นสาม อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย ก็เป็นครั้งแรกเนาะ ก็ขอขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆ พ่อฮักแม่ฮักเนาะ ที่เมตตากรุณาลูกๆหลานๆ ที่เอ็นดูปูนา <coughs> ถ้าพ่อกับแม่อยากเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ <coughs> ขอบคุณหลายๆเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย ตะเว็นก็ขึ้นทางเฮาเนาะ ทางนี้คือเก่าเนาะ ต่างแขวงพี่น้อง เอ้ย มาแขวงคำม่วนพี่น้อง แต่เราอยู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ้านพ่อกับแม่เพิ่นอยู่พี้ หนทางก็สมบุกสมบันพี่น้องเอ้ย กรุกกุกคัก อืม เขาเจ้ายังใช้ฟืนอยู่ เนาะ ยังมีเรือนไม้อยู่พี่น้องจ๋าเนาะ เรือนโบราณ สบายดีพี่น้อง แม่ตื่นแล้ว
ตื่นแต่เฮิงจน
แม่นอนหลับอยู่บ่แม่
อันหลับจะแม่นมันหลับคักแม่นะพี่น้อง ตีจะโงยลงแล้วหลับเพิ่นปะนอนบ่หลับ
อืม
เพิ่นปะผิดกับลูกชายเพิ่นลูกชายมันบ่ได้ลงนอนบ่
อืม
เพิ่นเลยนอนบ่ได้
ไปไส
มันขึ้นไปเล่นนำบักไส้บัดนี้
โอ้ย
พอแล้วว่ามึง
ฝันเมื่อคืนนี่ ฝัน
บ่พันแม่น่ะนอน
ป๊าดโธ่
อือพี่น้อง
เฮาน่ะฝันเด้อพี่น้องจ๋า ฝันว่าหมาเจ๊ดำน่ะคาบกบมาให้ หมามีน่ะ
เออ แต่เป็นครบ มันพันขึ้นว่าพันได้ลังว่า จักเราบอกเลขยังว่าเรา
อืม
หักลืมเมาแต่ไห
โอ้ย
พันน่ะก็ได้
เมาแต่หายว่า
มึงว่ามันก็ไหอีหลี
ย้านผัวบ่มา
กันผัวบ่มาแต่ว่าบ้านน่ะเฮียงที่ฮ้อนกองควันไปอยู่ในเฮือนกูนี่ว่า แล้วเขาไปเอามาไว้อาจจะเป็นในกองควันน่ะ
เออ เฮาละว่า
แล้วมันไปผูกให้มัน
เฮาละว่า ฮ้วย อีแม่สิเอาของขวัญไปให้ อั่น ไปให้พ่อคำม่วนอีกรอบซะบ่ คิดในทางบ่ได้ถามอีแม่ตอนโทรน่ะ
อา อา พอแล้วว่าทันทันแม่ทันแล้วก็เลี้ยวไปแล้วก็ไปเอิ้นในเฮือนบ่เห็นพี่น้อง
บัดนี้ บัดนี้แหละไปเปิดในตู้เย็นน่ะมีแต่ซี้นหมูน่ะ
เออ
หมูกบ
<laughs> สองแนวเนาะ
พันแล้วก็มานำมา
เออ มื้อนี้
สับๆอืม
มื้อนี้วันจันทร์ เลขลาวแม่ก็สิลองเบิ่งอยู่ <laughs> เออ
ฮู้ละพันอีแม่ฮู้ละสองพันพอ
สองพันก็เออแม่ก็สิลองเบิ่งอยู่
อืม ลองมาโลดส่ำนี้
อา
ก็
เผื่อมันบ่เข้าบ่แท้เนาะ
สมมุติว่า <coughs> ซาวปลายกว่าพันก็สามสิบบาท
อืม เออ
ลองมาแล้วนะ
ลองมึงแม่สิลองอยู่
แสนสี่
อืมมา
เผื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะ
แม่นเนาะเอามานอนนี่เด้บางทีเพิ่นให้เฮงเนาะ
เอ้า
มาต่างถิ่นต่างแดนโอ้กูสิให้เฮงให้โชคอะอืม
มาต่างเมือง <coughs> เฮาบ่ได้ซื้อยาแก้แพ้ภาษาแม่น้ำมูกไหลจี๊ดๆ
บ่
ถ้าบ่ได้กินยาแก้แพ้บ่ได้เซาเด้อเฮานะ
บ่บ่ลง
บ่ลง
เอาอยู่นี่แหล้วเนาะ
เอานี่ไหลเอา
<laughs> เฮ็ดปวกบ้านเฮาเจ้าพวกเราออกจ้ะเนาะ
เมื่อคืนก็พวกเคยลาเป็นใส่เบ็ดกะได้พอป่นนะปลาดุกแม่ปลาดุกเหลืองอะ
เออปลาดุกนาน่ะ
โดย
ใส่ใส่ละไผใหญ่เออของมันขึ้นห้วยแล้วเนาะน้ำ
แถวห้วย มันอยู่บ่ได้ลูกเคยจ้ะแม่เอ้ย
อืม มันของบ่
ปวดที่ทิดอยู่อีแม่
คนเคยหากินละ
ทางนี้ทางทางเหนือแม่นบ่หมายถึงว่า
แม่นก็คือคือเฮาน่ะตะเวนออกคือทางเฮานั่นอะ
เอ อ
บ่ได้บ่ได้แตกต่างกับเฮาดอกตะเวนออกทางนี้ตกที่คือกันนั่นแหล้วอืม
อืมๆ อื มอย่าเฮาย้านมันขึ้นทางพี้
บ่ไปแล้วเขาไปเวียงน่ะไปตะเวนออกทางข้าง
ตะเวนทางนี้บ่แม่
<laughs> แม่ไปเวียงน่ะเด้ออกทางพี่ตกพี่อันอยู่เวียงน่ะ
แบบว่ามาเฮาขี่รถอ้อมเนาะแม่
เออมันละมันอันนี้มันออกทางเฮานี่ล่ะทางในเฮากันบ้านเฮากันเนี่ยนี่นะ
อืม
อืมบ่ได้แตกได้ต่างกับบ้านเฮาดอกพี่น้อง
ห้องพัก ห้องพักอยู่ชั้นสามห้องห้องพักกับห้องพักหลานสาวพ่อกับแม่พี่น้องนะเพิ่นจองให้ไปแม่เบิ่งลูกสาวนอนข้างใน
อา อืมไป
<coughs>
อืมพี่น้องอืม
อีเอื้อยอีเอื้อยเปิดเพลงบ่รีวิวห้องพี่น้องจ๋าเนาะ <coughs> เตียงคู่แอร์น่ะก็เฮาน่ะก็จำอยู่เบิดคืน <coughs> แพ้แพ้อากาศ <coughs> ข้างนอกนี่ก็สิอ่ามีระเบียงออกมาพี่น้องเนาะข้างหลังก็สิเจ้าก็สิดำไร่ดำนาแขวงคำม่วน <coughs> อันนี้ก็สิเป็นเตียงสาวเอื้อยห้องแม่น้องเท็นพี่น้องจะนอนคนละเตียงเนาะ <coughs> ตู้เย็นก็ขอขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อนี่ที่ซอสิซัปพอร์ตลูกๆเนาะบ่ว่าสิเป็นเงินทิปอืมแล้วก็ห้องพักเนาะหรูหราหมาหอนเลยพี่น้องก็เป็นครั้งแรกของเราเนาะที่แบบว่าเจอ <coughs> ผู้ใหญ่ใจดีซัปพอร์ตขนาดนี้เนาะอีเอื้อยคุณพ่อคุณแม่ เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกและครั้งที่สองที่เห็นอีพ่อกับอีแม่
ครั้งที่สอง
เฮาน่ะเมื่อคืนน่ะนอนบ่ได้อาบน้ำเมื่อคืนน่ะ มาดามน่ะมันอาบ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ
เพราะว่ามันดับเพราะว่าเป็นแดนเซอร์เนาะ
เดี๋ยวท่วมตัวนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็จะแต่งหน้าแล้วบัด
แต่งหน้าละ พับผ้าพับย่างก่อน
เป็นครั้งแรก
นอนรับค่ะคือยัง
อืมนอนหลับอีหลี
ตื่นเดียวสอดเจ
โอ้ ตื่นขึ้นมาอ้าวได้ยินแต่ติมตำโป่ง
มีโอ้ยดูสิตำโป่งแล้ว
อืม
อาเทนยังวะ
เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่สองเนาะ ครั้งที่สองที่เห็น
ในครั้งแรกที่เฮามาบ้านอันนี้แล้วก็เมืองอันนี้
อืม เมืองอันนี้เนาะ บ้านพ่อกับแม่เพิ่น โอ้ยยอมใจอีแม่พวกพี่น้องแจกติปนะ แบบ แจกแบบรัวๆเลย เพิ่นก็ให้คือกันมือคีย์บอร์ดนะ
ให้เบิร์ดทุกคนเลย
ให้เบิดทุกคน เอ่อ เพิ่นสิให้ตอน ปิดพี่น้องจ้าเนาะ <coughs> แม่นว่าเพิ่นบ่ให้ให้พี่น้องจ้าแล้วก็ แม่นักร้องคนหนึ่งนะเพิ่นก็ให้ได้ติปมาเราก็แบ่งกัน แจกแบบรัวๆเลยสาวเอื้อยเดี๋ยวแจกสาวเอื้อย อีแม่สุวรรณีลาบรอบแรกนี่ล้านกีบ ล้านกีบมันก็ตกไปพันกว่าบาทเนาะ อีแม่น่ะก็ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้อีแม่ <coughs> ก็ขอขอบคุณ ขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเนาะ <coughs> ที่ดูแลลูกเป็นอย่างดีเลยเนาะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อไปเที่ยวไสมาไสกันเนาะ อยู่ดีมีแฮง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย สร้างลูกปลูกขึ้นเนาะขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าขอให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานไปนานๆเด้อฮักน้อยๆขอให้ฮักนานๆเนาะ บ่ให้ฮักหลายพี่น้องเอ้ย ฮักหลายได้สิเบื่อเฮาซุมเฮาไวเนาะ อืม จักสิเท่าใดแล้วค่าห้องเพิ่นก็ได้เพิ่นจ่ายให้เรียบร้อยจัดการให้ แม่ก็ออกไลฟ์สดอยู่ข้างนอกพู้นสบายดีพี่น้องอยู่ ถูกฝนพี่น้องเฮานำคืนน่ะ ถูกฝนน่ะน้ำมูกไหลเลยนะ แพ้อากาศ <coughs> ข้อยบ่ได้ถือยาแก้แพ้มาซะบ่ได้ บ่คิดแล้วเนาะ <coughs> ไม่คิดว่าฝนจะตกโดนฝนนิดเดียวเองนะเมื่อคืนนี่นะ โอ้อีแม่นย่างไลฟ์สดอยู่ พี่น้องป้องปายมาฮอดนี้เฮาก็เซลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะ เฮาก็บ่มีหยังคำตอบแทนมีแต่คำขอบใจเนาะอยู่ดีมีแรงเด้อเบิดซุผู้ซุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี